สบายดีทุกคน เมย
ເອາະຖົງທຸກຄົນມື້ນີ້ເນາະ.
เปิดคลิปมากับเมยเลย
ເມຍຢູ່ເຮືອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ.
เอามาแล้วทงอะ
ກະປູທຸກຄົນ ມີໄດ້ດອກກົບຄືເຂົານະ. ແລ້ວກະອັນໜຶ່ງທຸກຄົນ ຂ້ອຍກໍສະທ້ອນເບິ່ງດູ ຜັກກະຖິນทุกคน ແລ້ວກະຜັກອັນນີ້ງາມແຮງທຸກຄົນ.
ແຕ່ຕຸ້ຍວ່າອອກໄປນະກະບໍ່ໄດ້ດອກ ອັນກະປູກະແປເພິ່ນກະເອົາໝາກກະຖິນຢູ່ຕົວໂພນໜ້າເຂົາລະ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີ
ແມ່ນຄວາມເອົາຢູ່
ນີ້ທຸກຄົນ.
ເອີຍ ແລ້ວກໍເອົາ
ເສເອົາຜັກອັນນີ້ກະ ຈັກລະໄດ້ປົ່ນບໍ່ໄດ້ປົ່ນທຸກຄົນເອີຍ ກະປູກະ ເພາະວ່າເຮົານັ້ນຄືຈະທອດເນາະເນາະ.
ຜັກອີສົ້ມດັງຂົມທຸກຄົນ ວ່າຈະເມືອໂລະກິນກັບປົ່ນກະປູ.
ສະເທາະຫາກໍໄດ້ກໍນີ້ທຸກຄົນ ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນກໍມີທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນໂຕນ້ອຍ.
ເຕັມຄຸເລີຍທຸກຄົນ ຄວາມໝານ.
ຂຸດຄຸງແລ້ວທຸກຄົນ ຂ້ອຍນະຄິດວ່າຮູກົບແບບໂຄດເກັ່ງ ໂຄດແບບຮູແບບໃຫຍ່ໆເກັ່ງໆລົງໄປແບບນີ້ທຸກຄົນ ຄືຮູກົບ ມັນອອກມາເປັນກົບ ກົບກ້າມທຸກຄົນ. ເບິ່ງໜອງເຂົາ
ເປັນຮູແລ້ວເປັນ
ແຕ່ວ່າມັນເປັນໜອງແບບສາຍ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເຕັກຈົກແຕ່ຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນ ຂຸດຕັ້ງແຕ່ຢູ່ບ່ອນໜ້າຂ້ອຍພຸ້ນນະ.
ເປັນສັ້ນ
ເອົາອັນ ເປັນແບບເກ່ງແຮງນະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເອົາໄມ້ສະເປງວ່າລອງເອົາໄມ້ແຍ່ເບິ່ງດູ ແຍ່ค่ะເປັນອ່ອນໆ ແລ້ວກໍແບບຄືກກົບມັນທຸກຄົນ ແບບຄືເຮົາແຍ່ຖືກແລ້ວກົບມັນເປັນອ່ອນນີ້ ຂ້ອຍກໍດີໃຈ ອ້າຍ ເປ້ງ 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 ຂຸດເບິ່ງສະໂກກະປູທຸກຄົນ ແຖມຊັບ ແຕ່ຊັບມັນກໍອອກມາເສຍໄປເທີແຕ່ມັນທຸກຄົນ ເສຍດາຍແຮງ ຂຸດບໍ່ເລິກໜຶ່ງ ມີໄດ້ພໍເລີຍ.
ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຫຼຽວເບິ່ງຊ່ຳນີ້ກະປານະ.
ทุกคนเอ้ย ไม่มีอดเสียงแล้ว ເຂົາໝານກົບເພິ່ນນີ້ນະທຸກຄົນ ເຂົາຄືຂຸດໄດ້ກົບກໍໄດ້ວະ. ນີ້ຕົວແມ່ທຸກຄົນ ຕົວສີດຳໆ
ຕົວໜຶ່ງກໍ
ງາມໃຫ້ມັນຢູ່ນະ. ຮູນະເກັ່ງ ໂຄດເກັ່ງທຸກຄົນ ເຫັນຮູເກັ່ງໝົດເລີຍກະ ມີຫວັງແລ້ວ ດີໃຈແລ້ວ.
ຂ້າພະເຈົ້າມີຮູ້ຈັກດອກຮູມັນແນ່ເລີຍ.
ເອີ ມີເຄີຍຂຸດໄດ້ກະປູໄດ້
ຄັນໄດ້ອັນນະ
ມີເຄີຍຂຸດໄດ້ກົບຈັກເທື່ອ.
ຊອກໂຕ
ນີ້ແຄ່ໄດ້ມີເລິກບໍ່ເລິກ
ຂ້ອຍຍັງມີຂຸມຢູ່ ຂີ້ດິນຊິອ່ອນຢູ່ນະ
ຕະປູແຕ່ ແຕ່ວ່າໂຕມີເຍອະເລີຍທຸກຄົນ ມັນເອັດນີ້ເປັນຕາແຊບກະປູນະ ເອົາໄປອ່ະ.
ໂອ້ ທຸກຄົນເບິ່ງຮູຂ້ອຍ
ຕົວແມ່ບໍ່ ຕົວຜູ້
ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍຄືອັນຄຸງຄຶ່ງ ເບິ່ງແຍ່ເບິ່ງກ່ອນ ແຍ່ກັບບີຄຸງ ແຍ່ກໍຍັງເລິກ
ມີຄຸງເວຍຈະມີທຸກຄົນສະເປງນະ ໂອ້ <laughs> ຊ່ຳນີ້ລະ ຂ້ອຍອຸດສ່າກິນໝາກກະຖິນທ່າທຸກຄົນເບິ່ງແນ່ ໄດ້ກິນເຂົ້າ ຕອນນີ້ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງ.
ໂອ້ ຄວາມເລິກທຸກຄົນ
ຈົກກະຈົກຍາກອີກ
ทำไมทำแบบนี้
ตัวเล็กแค่นิดเดียว้
โอ ทุกคน ซ้ำแล้วนี่โป๊ควาย นี่ โอ้
ตอนนี้
มาทุกคน
มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ ปีนแผนทุกคนว่าจะขุดกระปูมา
อ๋อญี่ปุ่นมาป่นแต่ว่า
ป่นปลาทูแท้ป่นปูเขาจะทอดกินกับตำหุ่งเนาะเพราะว่า
ทุกคน
เขาเคยไปกินตำอยู่ในเมืองทุกคนละติดใจเขาทอดกระปูอะทุกคนแบบปวดแซ่บกรอบแซ่บเนาะ
แซ่บ
แต่ว่าอันเขาเคยทอดแต่ว่ามันกลิ่นกระปูหน้าทุกคนแต่ว่าเขาทอดนะมันสิกลิ่นหอมแบบไม่ได้กลิ่นกระปูแล้วนะทุกคนจักเขาเฮ็ดนั่นเลยเนาะเขาก็สิมา ทอดลองเบิ่งว่ามันสิคือเขาหรือบ่ทุกคน พักกัน โลกกินกับต้นทุกคน อากาศก็มีใน
ยามนี้มีค่อยมีอันกินทุกคน ไปซื้อปลาทูมาทุกคนแล้วก็ตำหุ่งทุกคน เนียนตำหุ่งทอดกระปู จักมันสิกรอบหรือว่าอันกระปูเฮานะแต่ว่าคือเยอะเนาะ คือเยอะแบบทอดคือเขา อันนี้ก็เยอะทุกคนเพราะว่าได้พักโละหลายแห้งมึงดู พักอีหุ่มมาพักอีหุ่มทุกคนดอกมันบ่ มาโละกินทุกคน
หมักกระถินก็กินกับตำ
โละกินกับ ปล้น มากระถินก็มี หน่วยแก่ก็มีหน่วยอ่อนก็มี
หลายเมนูเองทุกคนมื้อนี้ เฮ็ดหลายอันเลย เอ้ยลืมปรุงละมาปรุงอันนี้ก่อนทุกคนปรุงน้ำต้มมาก่อน
เสื้อบิลายไปเลย ป่ายังแข็งอยู่ทุกคนหากะซี เบิ่งน้ำแข็งอยู่ทางในมัน
สเกิร์ตไปโน่แล้วมั้ย
เออไม่
ผักกระถินกินกับตำ
แกะเลยแกะเลย
กระปุก ผักทุกคนแต่ผักส้มอีก
มา เอาลูกมอทุกคน ยำมะขามทุกคนเขามาหาให้แม่ว่าหวานมาข้อกิน พริกแห้ง
ส้มๆหวานๆมะขามกลาง
โจ้ยหมูอยู่นะ บุ้งนะ
ดอกกระหมักไปชุ่ม
ถ้าเราตัวเองมากินเอาบุ้ง ถ้าเราตัวเองมากิน มากินชม
พอกระสเปนนะทุกคนมีจักว่าอันผักไปชุ่มเราคือกินดอกหรือกินเบอร์มัน เพราะสลัดมีแต่เอาเบอร์มันมาแกะเสื้อนั้นทุกคน
ว่ามันมีดอก
แต่เอิญถามแม่แม่ดอกกินได้บ่แม่กระดอกมาแล้วเขากินเพราะว่าอัน เขากินเบอร์มันเพราะว่ามันมีดอกก็เลยกินเบอร์อ่อนมันเราถามว่ากินได้บ่
อ่ะแต่มากินก่อน
เออล้างไม่เป็นไร
ปูทางหลัง แกะไว้เสื้อตำทุกคน ไว้โหยเสื้อตำ มาหุงเฮา แต่เขาสิได้กินป่นกะปูนำ แต่ว่า
กะปูเฮานะทุกคน
ได้ป่นอันปลาอันนี้นะ
กับผัก
ป๊าด หลายอยู่ผักอะ มันครบ นึกว่ามันครบ อันนี้ติดค่านี้เลย มาทุกคน กง
ปูนี่ตอนขุดนะ คือว่าน้อยเดียวทุกคน มาล้างแบบขนาดแล้วก็ได้ จับยังเล็กยังอยู่ ครบไหม มีครบก็ได้ไป นี่จะเป็นได้ตัวน้อยหลายอยู่นะ
ดอกเถงเฮานั่นเองทุกคน
ยังเยอะอยู่
ล้างปูให้หน่อย
ล้างปูตัวนี้แล้ว
ลูกน้อยคน ทุกคน ใส่มะเขืออันนี้นะ คันถ้ามีมะเขือดิบก็เอาไปจี่ทุกคน แกะไว้ซ้ำนี้ทุกคน
มาฟักขี้ส้มต่อทุกคน ฟักนี่มันจะออกส้มๆ ขมๆ เนาะ ส้มซิ้วนะทุกคน ฟักขี้ส้มดังขม
แบบมันดีได้ส้มคู่ อันคู่ใบแบบนี้ ขี้ส้มคู่เงา แล้วลักษณะก็ได้คือเดียวทุกคน ใส่เอาซีนมันก่อนทุกคน เอ้า โอ้ยมากเลย ใช่
เนาะ หุงต่อทุกคน มันนี่ก็รู้สึกว่าคือว่าสองเมนู แต่รู้สึกว่าเฮ็ดหลายอันแฮงทุกคน
โอ้ มันหลาย ผักกะล้างผักอันนั้นยังผักอันนี้
ไหนลืมมักกะปูไว้ละ เอ็ดเลือเส้นขูดหรือเส้นจางเอาลูกนี้
เอาละ แล้วแต่
สิมักกะปูไว้ท่าก่อนทุกคน ลืมแล้ว
มาตำปลาทูทุกคน มาแกะแล้ว แล้วเราจะซื้อมากินเอง
แกะเอาบอลว่าทอดหมูแล้วมันมีกรอบ แกะเอาใส่เนาะ
มันจะตายนี่ มันจะมักข้างใน เอาเนื้อมัน
มีแกะไหม มีแกะ ก็เห็นกระทอดกับตัวไม่เยอะ ตัวว่าซ้ำนี่ กระทอด เอาไปทอดจนเยอะเลย แต่ละน้ำมันกระเด็นแน่นอน
น้ำต้มปลา ต้มพอดีค่ะ น้ำแห้งเนาะ อย่ามัน ถ้าตื้นเลยเนี่ย ตื้นจอกหนึ่ง สองที สองจอก นี่ทุกคน ข้นๆ คุยกิน คุยกินแล้วก็ม้วนผักเฮาทุกคน คือเห็นตอนเดียว เดี๋ยวซิมหนึ่งอีกนะ เข้าทิศ กระปุกมา มีหอมคิดเนาะ เดี๋ยวจะไปล้างครกมาตำ
นั่น พุงแล้วกรอบแห้งทุกคน
นี่ทุกคน เสร็จไปเมนูหนึ่ง เดี๋ยวไปล้างก่อน
ลวกผักก่อนทุกคน
ไปที่ ไปที่มาเลย นี่ทุกคน มะขามแช่น้ำไว้ มะขามเปียกบ้านนอก แต่ว่าอีแม่เฮ็ดแบบนี้นะทุกคน ตำมื้อเว็นนี้เนาะ
เสือน้ำลาย
ตักเอา น้ำ
ก็มือจุ่มน้ำร้อนๆ ทุกคน ลึกแฮง
โซ่อาถรรพ์ โซ่อะไรล่ะ โซ่พลังอีกละ
มีเคยกินแต่หมากอันนี้ หมากปักตุ้ม
เคยแต่กิน เออ หมากดอกแคเนาะ กินนี่ ตำหุ่งต่อทุกคน
ใช่แล้วค่ะ หุ่ง
นี่บ่ผักอีหุ่มทุกคน ได้แล้ว กลิ่นเนาะ ขิวกลิ่น เหม็นขิว
คือโถย
โอ้ มันก็ไปเตะบาค่ำแล้ว เนื้อโบงด้วย ตักกะปิ นี่ว่ามะนาว
อยู่ลง ลง
นี่ทุกคน แล้วลวกผักเขากะ เดี๋ยวสิมาทอดกะปูต่อเลยทุกคน ค้างน้ำมันหอม ຢ່າເປັນຄືທອດຕີນໄກ່ນະ. ອັນເລື່ອງທອດນະ ຕຽມໃຈໄວ້ໂລດເຮົາ ແຕ່ເກົ່າຄືວ່າທຳມະດາເນາະ. ຊື້ຫຼາຍບໍ່ມະນາວ ນ້ຳມະຂາມກະສົ້ມ.
ຊື້ຫຼາຍເນາະ ຊື້ແຕ່ປີ້ງດີກໍພໍ. ມາດູອັນນ້ຳມັນຢູ່ດ້ວຍນະ.
ນີ້ທຸກຄົນ ໜຽວໜືດ ນ້ຳມະຂາມເຮັດເອງ. ແຕ່ເກົ່າເຮົາກໍຕຳເຊື້ອນ້ຳມະຂາມແບບນີ້ທຸກຄົນ. ຍາມນີ້ກໍມະຂາມກໍສຸກ ກຳລັງສຸກ. ຊົ່ວຫຼາຍກໍມັນໝູ ໃສ່ກະປິນຳທຸກຄົນ.
ໄດ້ເດ້ ໄດ້ເດ້ ຕຽມຕົວທອດອັນນີ້ເລີຍ.
ແຕ່ວ່າວັນນີ້ຢ້ານລົດ.
ຢ້ານກະເດັນຄືອັນນັ້ນນະເນາະ
ທອດຕີນໄກ່
ທອດຕີນໄກ່ຈະມີໄວ້ນະ ເດ້ ບໍ່ໄວ້ເດ້.
ກະປິກໍໜ້າຈະເປັນກະປິຫວຽດທຸກຄົນ.
ເກັບທອດກະປູກ່ອນທຸກຄົນ.
ໂອ້ ທອດໄປເລີຍກໍຕາມທຸກຄົນ ເປັນຄືເກົ່າ. ຖ້າເຮົາຫາກເອົານ້ຳມັນລົງ ເຮົາກໍທອດ ມັນເປັນເອງມັນ ເປັນນ້ຳໝໍ້. ຂະລຸນປາແດກຢູ່ທຸກຄົນ.
ມີແຊບຕີນໄກ່ໄປເລີຍທຸກຄົນ ທອດແບບມັນໂດນ. ໝົດແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ຫົວທີ່ເຄີຍເນາະ.
ຄືນ້ຳໄໝເອີພີ່ວ່າ.
ວ້າວ ທຸກຄົນ ແຊບແຮງ ແຊບ. ກໍຊິມເບິ່ງລະ ເປັນປະປູ ຊິມເບິ່ງກາມັນເດີທຸກຄົນ.
ກິນ
ເຂົາກໍຈຸຂົມໄໝ້ເລີຍນະ. ຂົມ ຂົມ ຂົມ.
ມະຂາມໜ້າເຮົາສຸກລະ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຕຳແລ້ວກໍຊື້ຖ້ວຍ ຫຼືຊື້ກະຊາມນະ ຊື້ຖ້ວຍດີກວ່າເນາະ. ໝາກກະຖິນກະລວມຢູ່ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ.
ຖ້າຊິມມັນກໍ
ກິນກັບຕຳຫຸ່ງ.
เคาะมากระถินลง
แล้วก็สิไปหาคุณมาทอดอีก
กินเลย
ยาตัวนี้มันมีกรอบเป็นคน เป็นไหมล่ะ
ธรรมดา
กินได้หมดทั้งอ่องทั้งอ่างมาเลยความมันกรอบนะทุกคน
ขมเนาะ ไม่ให้ไอ้ปรุงเข้มเพราะมัน
มันยังมันเคยสิบ คือกันแดงก็ได้
โอ้ย
เช่นกันยาวๆทุกคน ซิมตำหุ่งกับกระปู
มีชื่อสมนาวกินพ่อบ่ความส้ม มาทุกคนกรอบแห้งหุ่ม
เดี๋ยวกูโตอ่ะ
ลืมน้ำปลาบ่
บ่ กินได้เลยเนาะ กินได้เลยทุกคนให้แล้วกินเลย
เสื้อแผ่น
กำ มาเด้อทุกคนกินข้าวแรงน้ำเดียว
มาเด้อทุกคน
แน่มีแต่แน่แซ่บๆทั้งหมดทุกคน
มา ข้าวกระนึ่งอยู่แต่ว่าอันนี้มันก็ยังอ่อนอยู่ทุกคนแบบข้าวเย็นนะ หิวข้าวว่าไปคุดกระปูเนาะ ไม่จกข้าวเย็นใช่ไหมทุกคนเพราะกินข้าวเย็นเอาข้าวฮ้อนก็จึงให้พ่อแม่กิน ป่นปลา โลผักส้มทุกคน มาทุกคน
แซ่บ
เอาเดี๋ยว
ลองชิมลง มาเลย
มาผักยุ่ม มายุ่ม
แซ่บ
ใช่ปะ
หวานหวาน ดอกประกาศ
คือมาจากเตียงก็ มันคือแซ่บเนาะ
ก็การทอดแล้วมันจะได้กินปูนา
นี่ทอดยามฝนนะ มันขึ้นแห้ง
อันนี้มันแซ่บเนาะ อันนี้มันแซ่บมันๆ คำเยอะๆ เลยทุกคน
แล้วคันเขาซื้อ เขาสิซื้อยามนี้อะ น้ำลายไปซื้อ มันคาวเลย ขึ้นมา กลมกล่อม อย่าเอาหลายกับเวลานะ ค่ำทุกคน แบบตะเว็นอะไรเรื่องอะไรเรื่องฮะ ผักมันไม่ต้องไปหาไกลเลยทุกคน อยู่ติดเถียงมัน
หวานกินแล้วค่ะ หวานปาก น้ำลายหวาน ก็ยังว่าเพื่อลูกเพื่อสุขภาพ